ไม่ว่าจะมีรายรับเท่าไหร่ เราก็จะหารายจ่ายมาได้มากกว่าเสมอ เรื่องราวของพ่อหนุ่มสิงห์รถบรรทุกที่จู่ๆรถหัวลากของเขาก็โดนแก๊งมาเฟียจีนโดไปพ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยต้องทำทุกทางเพื่อจะเอารถหัวลากกลับมาให้ได้ แต่แก๊งมาเฟียพวกนี้มันก็ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะพวกมันมีพลังเวทมนต์และก็ปล่อยพลังใส่กันไปกันมาไม่หยุดไม่ยั้งทำให้พ่อหนุ่มสิงห์รถบรรทุกต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันคืนรถให้กูเถอะกูกลัว และเรื่องราวความมึนของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ คืนมหัศจรรย์พ่อมดใต้โลก ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้ เขามีชื่อว่าแจ็คเขามีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกที่ค่ำไหนก็นอนนั่น ตามสไตล์ของสิ่งรถบรรทุกทั่วไป และในวันนี้บักแจ็คก็มาแวะที่ย่านคนจีน แต่ก็ไม่ได้แค่มาพักเฉยๆเพราะมันก็มาโกง และก็เสี่ยงโชคตามประสาของคนชอบเล่น ซึ่งมันก็เล่นจนถึงเช้ากับเพื่อน love ชาวจีนที่ชื่อหวังซี่กูเลยยังชอบชื่อนี้จริงๆ แต่บักหวังซี่ก็ดวงไม่ดี และเสี่ยงโชคกับบักแจ็คจนติดลบ บักแจ็คที่รู้แบบนั้นก็บอกว่ามึงรีบไปเอาตังค์มาจ่ายให้กูเดี๋ยวนี้เลยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมึงจะต้องถูกกูกระทืบแน่นอน แต่บักหวังซี่ก็บอกว่าตังของกูอยู่ที่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ไปหลายสิบกิโล แต่กูก็ยังกลับไปที่ร้านไม่ได้ เนื่องจากต้องไปรับแฟนสาวที่สนามบินก่อนเพราะตอนนี้เธอใกล้จะมาถึงแล้วเรื่องตังเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่ไปรับเมียเรื่องใหญ่ บักแจ็คที่รู้แบบนั้น ก็บอกว่าเดี๋ยวกูขับไปส่งมึงที่สนามบิน นั่นก็เพราะกลัวว่าไอ้เพื่อน love จะชิ่งหนีแล้วไม่จ่ายตังค์ให้กับมันสำหรับกูเรื่องตังค์ต้องมาก่อน แต่พอมาถึงสนามบิน บักแจ็คก็มาเจอกับสาวสวยที่มายืนรอญาติพี่น้องเหมือนกัน เธอมีชื่อว่าเกรซี่เรียกสั้นๆว่าน้องเกบักแจ็คที่แบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาแซวน้องเกตามประสาคนหน้าหม้อว่ายังไงจ๊ะสดสวย อยากจะสวัสแกกับพี่สักดอกสองดอกไหมจ๊ะแต่น้องเกก็ไม่สน และบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยาก ถ้าอยากแล้วจะ inbox ไปหากันละกันเลื่อนลมไม่ค่อยดี และอีกสักพักแฟนสาวของบักหวังซี่ก็มา น้องมีชื่อว่าเมายิน เรียกสั้นๆว่าน้องยิน แต่น้องยินก็ยังไม่ทันได้เจอกับผัวจู่ๆก็มีกลุ่มคนมาจับตัวน้องต่อหน้าต่อตาบักหวังซี่ที่ไม่สามารถช่วยอะไรแฟนสาวได้เลยสักนิดอ้าวไปซะและเมียกู แต่บักแจ็คกับบักหวังซี่ก็ไม่ยอมง่ายๆ และพยายามขับรถตามเพื่อจะช่วยน้องยินกลับมาให้ได้ ซึ่งดูเหมือนว่าบักหวังซี่จะรู้จักกับไอ้คนพวกนั้น มันก็เลยบอกทางบักแจ็คเพื่อน love และคิดว่าไอ้คนพวกนั้นมันน่าจะพาน้องยินเข้าไปในย่านคนจีนแน่นอน แต่พอไอ้สองตัวนี้มาถึงย่านคนจีนจู่ๆมันทั้งคู่ก็มาเจอกับแก๊งวัยรุ่นจีนที่กำลังจะยกพวกตีกัน ระหว่างแก๊งพวกผ้าเหลืองกับแก๊งพวกผ้าแดงที่ไฟกันมานานถึง 2,000 กว่าปี โดยที่ไอ้รุ่นใหม่พวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกรุ่นแรกมันมีปัญหาอะไรกันต้นสายปลายเหตุไม่สำคัญขอแค่เราได้ตีกันก็พอไอ้สองตัวนี้ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่สามารถไปไหนได้เนื่องจากไอ้พวกนี้มาตีกันรอบๆตัวรถทำให้บักแจ็คโคตรจะงงเราไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้จะตีกันกูก็ไม่ว่าขอแค่อย่าทำให้รถกูเป็นรอยก็พอและในขณะที่เหตุการณ์กำลังตึงเครียดจู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมากลางวงแต่มันก็ไม่ใช่ฟ้าผ่าธรรมดาทั่วไปเพราะมันคือพลังเวทมนต์จากแก๊งวัยรุ่นจีนหมวกฟางซึ่งการปรากฏตัวของไอ้สามตัวนี้ก็ทำให้วัยรุ่นพวกผ้าต้องตกใจและเปลี่ยนมาเป็นร่วมมือกันเพื่อจะต่อสู้กับวัยรุ่นหมวกฟาง3ตัวนี้แทนช่วยกันก่อนเดี๋ยวค่อยตีกันใหม่แต่ไอ้วัยรุ่นพกผ้ามันก็ไม่สามารถสู้กับวัยรุ่นหมวกฟางได้เพราะมันมีพลังสายฟ้าที่ปล่อยออกมาไม่จบไม่สิ้นสักทีแม่งกูนึกว่าโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่นั่นแหละครับวัยรุ่นพกผ้าก็โดนโจมตีจนยับยุยี่เพราะพลังของไอ้นี่มันโกงเกินไปบักแจ็คกับบักหวังซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ต้องงงเป็นไก่ตาแตกเข้าไปอีกแต่บักหวังซี่ก็บอกว่ามึงอย่ามัวแต่ตาเลิงและรีบขับรถออกไปจากตรงนี้เถอะเพราะกูไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้แหละมีแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่พอบักแจ็คออกรถมันก็ดันมาเจอคนแก่ที่แต่งตัวโคตรจะแปลกแถมยังมายืนขวางรถเอาไว้แต่บักแจ็คก็เบรกไม่ทันและเหยียบตาแก่สุดแปลกคนนี้แบบเต็มๆทำให้บักแจ็คตกใจและรีบลงรถมาดูว่าตอนนี้ตาแก่ตายห่าไปหรือยังแต่มันก็ทำให้เห็นว่าตาแก่ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างแถมยังทำท่าตาเหลือกตาปลิ้นและปล่อยพลังแสงออกจากตาและปากทำให้บักแจ็คต้องแสบตาเพราะแสงมันจ้าซะเหลือเกินแต่บักวังซี่ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนต้องตาบอดมันก็เลยรีบพาบักแจ็ควิ่งหนีและทิ้งรถหัวลากเอาไว้แต่มันก็ทำให้ไอ้สองตัวนี้ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋และมาโผล่ที่บ้านของบักหวังซี่ได้แบบงงๆจากนั้นบักหวังซี่ก็ได้เล่าว่าไอ้คนแก่ๆที่ปล่อยแสงใส่เมืองมันมีชื่อว่าโลแพนเรียกสั้นๆว่าบักโลมันเป็นจอมเวทจากประเทศจีนที่ความจริงมันก็ตายหาไป 2,000 กว่าปีที่แล้วแต่วิญญาณของมันโดนสาปทำให้บักโลกลายเป็นเพียงสิ่งที่ไม่มีตัวตนแต่ก็ยังมีพลังแก่กล้าและลูกสมุนกี้กี้อีกมากมายส่วนในพวกที่จับตัวน้องยินไปก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจับน้องยินไปทำไมอากาศว่าคืนนี้จะสวัสดแกกับเมียแบบตายอดตายอยากสักหน่อยแต่พวกมันดันจับตัวเมียกูไปเฉยเลยอุตส่าห์รอมาตั้งนานแม่งคนน่าสงสารแต่ก็มึนงงกันได้ไม่นานจู่ๆน้องเกก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วก็บอกว่าน้องยินถูกส่งตัวไปที่อาบอบนวดเพราะพวกมันอยากจะให้เธอเป็นเด็กอ่างที่จะต้องอาบน้ำกับแขกจนตัวเปื่อยได้ข่าวว่าเงินดีและเมื่อรู้แบบนั้นไอ้สามตัวนี้ก็พากันตรงมาที่อาบอบนวดเพื่อจะช่วยน้องยินให้รอดพ้นจากการโดนแขกสแวกแกแต่คนที่จะเข้าไปได้โดยที่ไม่มีคนรู้จักก็คือบักแจ็คแค่คนเดียวทำให้บักแจ็คต้องมาลงอ่างแบบที่มันก็ชอบอยู่พอดีกูขอสแวกแกก่อนแล้วค่อยช่วยจะได้บอแต่ก็ยังไม่ทันได้สแวกแกจู่ๆวัยรุ่นหมวกฟางก็ใช้พลังโจมตีหลังคาและทำท่าจะเข้ามาพาตัวน้องยินกลับไปด้วยแต่บักแจ็คก็ไม่ยอมและเปิดหมวกฟางออกมาดูหน้าดูตาพร้อมกับสาวมาใส่หน้าไอ้นี่แบบไม่ยั้งแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านแถมยังมองแรงใส่ทำให้บักแจ็คโคตรจะงงเราไม่เคยเจอใครที่ถึงขนาดนี้มาก่อนกูขอโทษนั่นแหละครับบักแจ็คก็ถูกถีบจนหงายท้องหงายไส้ส่วนน้องยินก็โดนจับตัวไปอีกแล้วแม่งอะไรวะลักพาตัวซ้ำลักพาตัวซ้อนจากนั้นไอ้พวกนี้ก็มาปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องของบักโลที่เพิ่งจะส่งลูกกระจอกมาลักพาตัวน้องยินแถมตอนนี้ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นเเรื่อยๆจนผมขี้เกียจจะแนะนำแล้วสงสัยใครเดินผ่านมาแถวนี้แม่งก็โดนจับมาแสดงหมดซึ่งไอ้คนพวกนี้ก็คุยกันจนได้ข้อสรุปว่าบักแจ๊กกับบักหวังซี่จะตีเนียนเข้าไปที่บริษัทวินคอนเอ็กชแนนซึ่งเป็นบริษัทของบักโลเราพวกเขาคิดว่าน้องยินจะต้องโดนจับตัวไปที่นั่นแน่นอนซึ่งมันก็เดินเข้าประตูมาโคตรจะง่ายเพราะรปภ.ก็ไม่ได้สนใจสองตัวนี้เลยสักนิดนั่นก็เพราะว่าด้านในบริษัทนี้มันลึกลับซับซ้อนมีหลายชั้นหลายซอกหลายซอยและก็หลายตีนถ้าคิดว่าแน่จริงก็เข้าไปได้เลยแล้วแต่นะแล้วก็จริงๆนะครับไอ้สองตัวนี้ก็มาติดอยู่ในลิฟต์แถมจู่ๆก็มีน้ำไหลเข้ามาโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้มันทั้งคู่ต้องเกมและโดนวัยรุ่นหมวกฟางจับตัวได้อย่างง่ายดายจากนั้นบักโลที่อยู่ในร่างคนแก่คนเฒ่าก็โผล่มาหาไอ้สองตัวนี้และบอกว่าที่มันต้องจับน้องยินมาก็เพราะน้องยินเป็นผู้หญิงที่มีตาสีเขียวและด้วยตาสีเขียวของน้องจะช่วยทำให้กูกลับมามีชีวิตอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนว่าถ้ากูกลับมามีชีวิตกูก็จะยึดครองโลกใบนี้ตามแบบฉบับของตัวร้ายที่อยากจะยึดโลกกันทุกคนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยึดโลกไปทำไมและวิธีการที่กูจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งก็คือกูจะต้องแต่งงานกับน้องยินจากนั้นก็สแวกแก๊กกันแบบตายอดตายอยากเพราะกูไม่ได้สแวกแก๊กมา 2,000 กว่าปีแล้วถือว่าสงเคราะห์กูเถอะนานสักขนาดนี้จากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็โดนจับมาขังไว้ในห้องซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่น้องเกกับเหล่ามิตรสหายก็เข้ามาที่บริษัทนี้พอดีแต่พวกนี้มันก็รู้แล้วว่าน้องเกกับมิตรสหายคือพวกเดียวกับบักแจ๊คทำให้น้องเกกับมิตรสหายต้องเกมและโดนจับได้อย่างง่ายดายอยู่ดีๆก็เข้ามาโดนจับจากนั้นไอ้นี่ที่ชื่อสมชายก็พามิตรสหายของน้องเกที่เป็นผู้ชายมาขังรวมกับบักแจ๊คทำให้บักแจ๊คได้จังหวะที่จะเข้ามาโนเนียกับบักสมชายแบบมวยตัวอิลุงตุงนางทำให้บักสมชายโดนขังส่วนใน3ตัวนี้ก็หนีออกมาได้ซะอย่างนั้นแมงเอ้ยสมชายโดนขังจากนั้นไอ้3ตัวนี้ก็ต้องหาทางไปช่วยน้องเกและก็น้องยินก็คือเจอใครก่อนก็ช่วยคนนั้นและด้วยความมั่วของหนังก็ทำให้3ตัวนี้มาเจอกับน้องเกและก็สาวๆอีกมากมายที่โดนจับมาขังไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่เวลาจะมาหาคำตอบอะไรทั้งนั้นเพราะไอ้พวกนี้ก็พากันมุดน้ำเพื่อจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่ทางออกที่คิดมันก็ดันไปเส้นทางที่มีแต่ตีนแม่งมายืนรอต้อนรับอย่างกับร้านอาหารญี่ปุ่นบักแจ๊คที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้สาวๆหนีไปก่อนส่วนทางนี้เดี๋ยวกูจัดการเองเพราะตอนนี้ถึงเวลาของกูแล้วแม่งคนพ่อคนแม่เท่แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงบักแจ็คแทบจะไม่ได้ทำอะไรเพราะบักหวังซี่เพื่อน love ก็โคตรจะเก่งและจัดการลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ได้อย่างง่ายดายอ้าวไม่แบ่งให้กูสู้บ้างเลยหรือจากนั้นบักแจ็คและเหล่าภาระทั้งหลายก็พากันวิ่งออกมาข้างนอกและรีบมาขึ้นรถบัสที่จอดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายแต่น้องเกก็หนีไม่รอดเพราะจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาจับตัวเธอไปซะอย่างนั้นแถมน้องเกก็ดันมีตาสีเขียวเหมือนกับน้องยินเปเดะทำให้บักโลโคตรจะงงเพราะมันรอคอยผู้หญิงที่มีตาสีเขียวมาตั้ง 2,000 กว่าปีแต่ตอนนี้กลับมาเจอทีเดียวถึง2คนแบบนี้มันโคตรจะไม่ยุติธรรมเลยสักนิดถ้าเป็นแบบนี้กูจะจับมาทำเมียทีเดียว2คนเลยถือว่าคุ้มอยู่นะในขณะเดียวกันที่บักแจ๊กกับเหล่าตัวละครที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็กำลังคิดหาวิธีที่จะเข้าไปช่วยน้องเกกับน้องยินทั้งที่เมื่อกี้เกือบเอาชีวิตแทบไม่รอดแต่ตอนนี้ต้องกลับเข้าไปอีกแล้ววิ่งเข้าวิ่งออกกันอยู่นี่แหละแต่ตาแก่คนนี้ที่ชื่อชูก็บอกว่าทางที่เราจะเข้าไป มันจะเป็นทางใหม่ที่เสี่ยงกว่าเดิม และก็โหดกว่าเดิมเพราะกูจะพามึงทุกคนเข้าประตูหลัง และมุดลงไปชั้นใต้ดิน เนื่องจากมันเป็นทางที่บักโลไม่ทันคาดคิด รับรองว่ารอบนี้จะต้องสำเร็จ และไม่มีใครต้องโดนจับตัวเพิ่มอีกแน่นอนเชื่อพี่เธอไอ้น้อง แต่ก็เดินเข้ามาได้แค่นิดเดียวจู่ๆก็มีคนดวงซวยโดนตัวอะไรก็ไม่รู้คาบไปแดกแต่แกที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าบอกเป็นอย่างเพราะไอ้คนที่ตายเป็นแค่ตัวประกอบค่าตัวน้อยมันไม่ได้ตายจริงมึงเชื่อกูเถอะมันยังไม่หมดคิวแสดงแต่แก่แม่งรู้มากว่ะจากนั้นไอ้คนพวกนี้ก็พากันเดินตามตาแก่ไปเรื่อยเปื่อยแต่มันก็ทำให้พวกเขามาเจอกับตัวประหลาดหน้าตาน่ารักซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือกล้องวงจรปิดของบักโลและตอนนี้มันก็กำลังส่งข้อมูลไปให้บักโลแต่บักแจ็คก็ไม่สนใจและใช้ปืนสาดกระสุนใส่กล้องวงจรปิดหน้าตาน่ารักทำให้มันตกใจและบินหนีหายไปซะอย่างนั้นใครมันจะไปอยากโดนยิงและอีกสักพักไอ้พวกนี้ก็เดินทางมาเจอกับบักโลที่ตอนนี้กำลังทำพิธีแต่งงานแบบควบสองนั่นก็เพื่อมันจะได้กลับมามีชีวิตและสแวักแกกับสาวทั้งสองแบบตายอดตายอยากหลังจากที่อดอยากมานานถึง 2,000 กว่าปีใกล้จะได้สแวักแก๊กแล้วแต่ตะแก่ชูก็ไม่ยอมและสั่งให้ทุกคนเปิดฉากตะลุมบอลกับพวกลูกสมุนกี้กี้และกระทืบบักโลให้ตายหาไปอีกรอบนั่นแหละครับการสู้แบบมั่วไอ้ตัวก็ได้เริ่มขึ้นก็คือมันมั่วจริงๆจนผมก็ไม่รู้จะโฟกัสที่ตรงไหนเหมือนกันยิ่งดูยิ่งตาลายแต่ด้วยความที่ตอนนี้หนังมันใกล้จะจบก็ทำให้วัยรุ่นหมวกฟางคนนี้ที่โคตรจะเก่งต้องมาต่อสู้กับบักหวังซี่ที่เก่งไม่แพ้กันแต่มันก็ดันกระโดดฟึบฟับฟึบฟับไปมาไม่หยุดบักหวังซี่ที่เห็นก็งุนงิดมันก็เลยใช้กระบี่ปาใส่ทำให้วัยรุ่นหมวกฟางสายกระโดดตายหาคาการกระโดดไปซะอย่างนั้นแต่ตายไปซะกุรำคาญในขณะเดียวกันที่บักแจกับน้องเกที่ตอนนี้ก็ไม่สนหำสนหอยและพากันมาปีกวิเวกเพื่อจะดูดจ้วมม็อบสดในขณะที่ทุกคนกำลังกระทืบกันทำให้ปากของบักแจ็คต้องแดงฉานเพราะติดลิปสติกของน้องเกไปแบบเต็มๆเซ็กซี่ไหมละเมิงจากนั้นบักแจ็คก็เข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับบักโลก็จะช่วยน้องยินให้รอดพ้นจากการโดนบักโลสแวกแก๊กเพราะตอนนี้บักโลกลับมามีชีวิตเนื่องจากเมื่อกี้อาศัยช่วงชุลมุนประกอบพิธีแต่งงานจนเสร็จเขาเรียกว่าแอบแต่งแต่บักสมชายวัยรุ่นหมวกฟางก็ไม่ยอมและจะเข้ามากระทืบบักแจ็คเพื่อที่จะปกป้องลูกพี่ตามสไตล์ของลูกสมุนกี้กี้แต่ก็ยังไม่ทันได้กระทืบจู่ๆบักหวังซี่ก็โผล่มาและทำการต่อสู้กับบักสมชายเพื่อจะให้บักแจ็คเพื่อนเลิฟจากการบักโลและก็นั่นแหละครับบักแจ็คที่ได้โอกาสก็ใช้ท่าไม้ตายปามีดบินแต่บักโลก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและหลบมีดบินของบักแจ็คได้อย่างง่ายดายจากนั้นบักโลก็หยิบมีดของบักแจ็คขึ้นมาและก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะปาให้มึงดูว่าการปามีดนะปาแบบไหนแต่พอบักโลปามีดมันก็โคตรจะกากไม่ต่างอะไรกับบักแจ็คแถมจู่ๆบักแจ็คก็ดันรับมีดได้และรีบปาสวนไปอย่างรวดเร็วทำให้มีดปักเข้ากลางกระบาลบักโลที่อุตส่าห์วางแผนมา 2,000 กว่าปีแต่มันก็ดันมาโดนมีดปาปักหัวง่ายๆและตายหาแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นแม่งเอ๋ยชีวิตซึ่งการตายโคตรจะโง่ของบักโลก็ทำให้บักสมชายเสียอกเสียใจและตัดสินใจใช้พลังเป่าลมพองตัวจนทำให้บักสมชายมีหน้าตาที่โคตรจะอุบาทจากนั้นมันก็บึ้มบั้มซัมเบ้และตายหาตามลูกพี่ไปแบบติดๆก็เขารักลูกพี่ส่วนวัยรุ่นหมวกฟางตัวสุดท้ายที่มีพลังโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ก็ยังไม่รู้ว่าลูกพี่ตายหาไปแล้วมันก็เลยพยายามตามล่าทุกคนที่บุกรุกเพื่อจะทำงานเอาหน้าเอาตาให้กับลูกพี่เหมือนเดิมแต่ตาแก่ชูที่อยู่สูงกว่าก็เห็นว่าตอนนี้บักโรงไฟฟ้า กำลังจะปีนขึ้นมาจากรูตาแก่ก็เลยหย่อนรูปปั้นอันบักควายลงไปใส่ทำให้บักโรงไฟฟ้าที่ไม่ทันได้ตั้งตัวโดนรูปปั้นกระแทกหัวและตายห่าแบบทุเรศทุรังไปอีกคนแม่งแต่ละคนตายโคตรจะโง่จากนั้นทุกคนที่รอดชีวิตก็พากันมาขึ้นรถหัวลากของบักแจ็คและก็หนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างง่ายดายและพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงบักวังซี่ก็ได้แต่งงานกับน้องเย็นและสแวกแกกันแบบตายอดตายอยากเหมือนกับที่ได้ตั้งใจเอาไว้ทำให้มันทั้งคู่กลายเป็นพระเอกและนางเอกตามคอนเซปต์ของช่องเหมือนเดิมส่วนบักแจ็คกับน้องเกก็ไม่ได้สมหวังอย่างที่คิดเพราะบักแจ็คก็บอกว่ามันอยากจะใช้ชีวิตเป็นสิ่งรถบรรทุกเร่ร่อนและหาแวะสแวกแก๊กแบบไม่ซ้ำหน้าเพราะที่ผ่านมากูก็มีความสุขดีความสุขของกูคือการได้สแวกแก๊กกับคนแปลกหน้าเพราะถ้าหากมีเมียเป็นตัวเป็นตนกูก็คงจะทำแบบนั้นบ่ได้กูนี่แหละสายสแวกแก๊กตัวจริงและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ